สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ วันนี้เราได้รับพัสดุนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะกลิ่นแบบนี้เหมือนทุเรียนเลยนะคะ ก็จากใครคะอู้พี่โจนะคะ จากพี่โจจังหวัดระยองนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ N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  <laughs> โอ้โห ป๊าดพี่โจ้ค่ะ ขอบพระคุณมากมากเลยค่ะพี่โจ้นะคะจังหวัดระยอง นะคะปัดทิโท ส่งบักทุเรียนมาให้เจ้เปิ้ลสายฮาพุ่นอ่ะ พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหน่วยหน่อยๆพี่น้องพุ่นอ่ะ ป๊าดลูกละสิบ่แม่น500กว่าบาทพุ่นพี่น้องขานี่มัน เทิงใหญ่เทิงยาวเทิงยาวเทิงใหญ่พี่โจ้บอกว่า แกชอบใหญ่ๆใช่แล้วพี่โจ้ขอบคุณมากมากเลยค่ะ หนูมักของใหญ่ค่ะ <laughs> บักทุเรียน พี่โจ้บอกจัดไปมึงชอบใหญ่ๆแมนค่ะ หนูชอบของใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งยาวทั้งใหญ่อุ้ยบักทุเรียนบ่แม่นบักหมี่เด้อพี่น้องเด้อ จะแม่นหน่วยใหญ่คักพี่น้องขาเบิ่งเนี่ยพาออกมา ผู้หนึ่งบุ้ย ก็จะกินแซ่บคักพี่น้องมันเนี่ยโอ้ย โอ้ยพี่น้องขาเบิ่งเนี่ย แต่ก่อนผ่าทุเรียนไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ทุเรียนมาหาบ่อยๆค่ะ เดี๋ยวนี้จนผ่าทุเรียนเป็นแล้วนะคะ สามารถนะคะเป็นแม่ค้าแบบย่อมๆได้เลยนะ ผ่าเป็นแล้วนะคะพี่น้อง นะแล้วเราก็เริ่มจะฟังทุเรียนเป็นด้วยนะคะ มันดังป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 งแบบทุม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  เหมือนกับว่ามันสุกนะพี่น้องคะแต่ถ้ามันดังแบบแน่นๆแปะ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 นะฮะ ก็เหมือนกับว่ามันยังไม่สุกนะคะ แม่นบ่เนาะ <laughs> หนูก็ลองเอาอะไรเคาะดูมันดังทุงทุงทุง ทุงทุงทุง มันแบบดังแบบ มันดังแบบโปะดังแบบโล่งๆอ่ะพี่น้องมันก็สุกเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยสิอาจสิเป็นเพราะว่า คันมันสุกแล้วนะคะเนาะมันก็สิหลุดออกจากมันก็จะเนื้อมันก็คงจะไม่ได้อยู่กับเปลือกมันนะคะมันก็จะเลยเหมือนดังแบบปรุงแบบโล่งๆแต่ถ้ามันดังแบบแน่น แน่น แน่นนะเนื้อมันก็จะ ยังดิบอยู่แล้วก็ติดกับเปลือกมันอยู่นะยังไม่เลาะออกจากกันมั้ง อันนี้เป็นความคิดของหนูเองนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่โจ้มากๆเลยนะคะโอ้โห ไม่มีคำบรรยายเลยค่ะ ปลูกเองหรือเปล่าคะเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปกินทุเรียนก่อนค่ะ